สี่รอบสนามครับออกสตาร์ทไปแล้วมีรถเข้าแข่งขันทั้งหมดเก้าคัน ก็มีวรวัฒน์สุวรรณรัตน์บัญชาเข็มนาคถาวรจันขาวชุพลรอดริงบุญลือพาลาเด่นชัยเอมอาราม สามารถชูรัตน์ถนอมศักดิ์เสมาดีและขันติเสี่ยงฉิน
และก็ยังคู่กัดเดิมนะครับอาร์ตมอเตอร์เรซซิ่งและมอเตอร์ครอสอำนาจเจริญตีมอเตอร์ไบครับคือสองทีมนี้สู้กันมาตลอดนะครับ ก็ต้องดูนะครับ รู้สึกว่าทั้งสองค่ายนี้นี่รักยามาฮ่าจริงๆนะครับ มากันจากไกลทีเดียวนะครับต้องมาแข่งยามาฮ่า JR วันเมคเรส
สำหรับคะแนนสะสมบัญชาเข็มนาคหมายเลขสี่อ้าวมีรถ ออกสตาร์ทไม่ทันซะแล้วครับ
สิบเก้าหรือเปล่าครับสิบเก้า
สิบเก้าก็
สิบเก้าครับถาวรจันขาวนะครับ ไม่ได้สังกัดทีมนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีทีมนะครับสำหรับการแข่งขันแล้วก็ออกไปอีกคันหนึ่งโอทะลุออกไปใน turn ที่
หมายเลขยี่สิบครับขันติเสี่ยงฉิน
มาจากไหนครับนี่จะเป็นน้องของถาวรหรือเปล่าครับนำน้องถาวรหรือเปล่าครับออกไปในทะลุไปในโค้งที่แปดนะครับ
นามสกุลเสี่ยง หมายเลขสองเห็นแวบๆครับเด่นชัยเอมารามจากอาร์ตมอเตอร์เรซซิ่ง ดูครับจังหวะที่หลุดออกไป
โอ้แบนมากเกินไปแล้วล้อหน้าพับเห็นเลยนะครับ
นี่ หมายเลขหกนี่ชุมพล
ออกไปที่ run-off area ไปที่หินเกล็ดเลยนะครับ
ชุมพลรอดริงครับว่านี่นักแข่งดังอีกคนหนึ่ง
เอาละครับวันนี้วรวัฒน์ สุวรรณรัตน์อีกเช่นเคยนะครับอาร์ตมอเตอร์เรซซิ่ง
รวมทั้งหมายเลขสี่บัญชาเข็มนาคครับ อาร์ตมอเตอร์เรซซิ่ง สิบห้ากับสี่ครับ เหลือสองคันในกลุ่มผู้นำ
ก็ทีมเดียวกันทั้งคู่นะครับวันนี้ไม่เห็นครับหมายเลขหกก็ไปซะแล้วนะครับมาจากอำนาจเจริญนะมาล้มที่นครชัยศรีนะครับ มาสักไกลนะครับเตรียมมาอย่างดีเลยบุญลือพาราจากมอเตอร์ครอสอำนาจเจริญก็หายไปอีกคนนะครับ อดหลับอดนอนกันมาหรือเปล่าครับนี่ครับบุญลือพารายังอยู่ครับ
จากอำนาจเจริญนะครับมอเตอร์ครอสอำนาจเจริญตีมอเตอร์ไบค์
เป็นเอเย่นจำหน่ายยามาฮ่าด้วยนะครับมีทีมแข่งมอเตอร์ครอสด้วยสำหรับมอเตอร์ครอสอำนาจเจริญนะครับ ก็เรียกว่ารักวงการจริงๆครับไปไหนไปกันครับ
สิบห้าครับวรวัฒน์สุวรรณรัตน์เป็นผู้นำออกสตาร์ทเป็นที่หนึ่งบัญชาเข็มนาคออกสตาร์ทเป็นที่สองก็ยังอยู่ที่สองส่วนบุญลือพาลาหมายเลขห้าที่สามห่างๆมาที่สามมองไม่เห็นเลยครับกล้องจับกว้างๆก็ยังไม่เห็น
ฝีมือแตกต่างกันเยอะนะครับดูสิครับโอ้เข้าโค้งนั้นบานออกไปเลยนะครับบัญชาเข็มนาคหมายเลขสี่ ดูท่าเหมือนไม่อยากจะไล่เพื่อนร่วมทีมนะครับวรวัฒน์สุวรรณรัตน์
สำหรับวรวัฒน์สุวรรณรัตน์นั้นมีอยู่เจ็ดสิบหกคะแนนนะครับ ยัง ได้แชมป์มาสนามเดียวคือสนามที่หกแล้วก็รองแชมป์มาสองสนาม
ครับและสำหรับท่านที่ใช้ ยามาฮ่า JR นะครับถ้าสนใจจะร่วมทำการแข่งขันนะครับ ง่ายมากๆนะครับเพียงแต่มีรถ JR เท่านั้นนะครับติดต่อไปที่สยามยามาฮ่าครับสมัครฟรีครับ เข้าร่วมแข่งขันในสนามหน้านั้นสมัครฟรีไม่เสียค่าสมัครนะครับมีของชำร่วยมีเงินรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับ ชนะก็จะได้ถ้วยรางวัลด้วยนะครับ
มาตอนนี้อากาศที่นครชัยศรีนะครับสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่เชื่อว่าการแข่งขันน่าจะจบก่อนที่ฝนจะตกลงมานะครับ
คิดว่าอากาศแบบนี้นั้นการ จูนเครื่องยนต์นะครับคงจะมีปัญหามากทีเดียวนะครับแต่ว่าก็โชคดีที่รุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบซีนั้นซึ่งเป็นรุ่นใหญ่นั้นได้แข่งกันไปแล้วนะครับโดยไม่มีฝน
ถ้าอากาศขนาดนี้นี่ถือว่าอากาศเย็นสบายสำหรับผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมในวันนี้ก็ไม่ต้องตากแดดนะครับ
เหลือรอบเดียวเท่านั้นนะครับเหลือเพียงรอบเดียวในรุ่น ยามาฮ่า JR วัน Make Race หมายเลขสี่บัญชาเข็มนาค คะแนนสะสมนำ
โอ้ไม่เห็นแล้วครับอำนาจเจริญนั้นมาไกลนะครับและตอนนี้ก็ ตำแหน่งนั้นก็ห่างไกลจากที่หนึ่งที่สองนะครับผิดฟอร์มไปนะครับเพราะที่ผ่านมานั้นไม่ว่าจะเป็น ชุมพลรอดริ่งหรือบุญพาลานั้นจะเกาะติดอยู่กับวรวัฒน์สุวรรณรัตน์ตลอดนะครับ
นี่ครับเหลือเพียงรอบเดียวเท่านั้น หมายเลขสิบห้าครับวรวัฒน์สุวรรณรัตน์ยังเป็นผู้นำ นำแบบสบายๆเพราะว่ามีบัญชาเข็มนาคนั้นกันเอาไว้อีกชั้นหนึ่งด้วย นี่ครับหมายเลขสี่บัญชาเข็มนาคหมายเลขห้าที่สามนั้นยังไม่เห็นเลยนะครับบุญลือพาลา
โค้งที่สี่นั้นก็จะเป็นโค้งที่แคบที่สุดของสนามพอๆกับโค้งที่หนึ่งนะครับแต่ว่าจะแคบกว่านะครับ สนามไทยแลนด์เซอร์กิตมีโค้งทั้งหมดอยู่สิบสามโค้งนะครับความยาวทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย เมตร นี่นะครับคู่ คู่เดียวกันนะครับหมายเลขห้าหมายเลขหกนี่นะครับมาแล้วครับคู่เหมือนมอเตอร์ครอสอำนาจเจริญตีมอเตอร์ไบนะครับหมายเลขหกคือชุมพลรอดบริงและหมายเลขห้าคือบุญลือพาลา
ชุมพลนั้นหลุดโค้งไปครั้งหนึ่งนะครับในรอบแรกแต่ว่าตอนนี้กลับเข้ามาแข่งต่อได้
สงสัยว่าบุญลือจะรอนะครับชุมพลนั้นออกไปแล้วนะครับในโค้งที่แปดนั้นกลับเข้ามามาอยู่คู่กัน ไม่ทราบว่าบุญลือพาลานั้นไปรออยู่ที่โค้งไหนนะครับ ตอนนักแข่งมือใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับนี่เรียกว่าฝีมือนั้นจะอ่อนกว่ามือใหม่ด้วยซ้ำไปเพราะว่าเป็นนักแข่งที่อยู่ในระดับของการแข่งขันวันเมกเรสเท่านั้นนะครับ อนาคตนั้นก็ต้องขึ้นไปแข่งกันในรุ่นมือใหม่ซะก่อนนะครับก่อนที่จะไปแข่งในรุ่นเกรด B และเกรด A ตามลำดับนะครับ
ดูลีลาการขับขี่ยังค่อนข้างเก้งก้างนะครับรถมีจังหวะสายไปสายมาเอาครับแชมป์สนามนี้เป็นของวรวัฒน์สุวรรณรัตน์ครับผ่านธงตราหมากรุกเป็นคันแรกในรุ่น ยามาฮ่า JR วัน Make Race โอ้ที่สองห่างกันมาก บัญชาเข็มหน้าครับที่สอง
ที่สามนั้นยังไม่เข้าโค้งสุดท้ายเลยครับที่สามนั้นยังไม่มาเลยนะครับ
ยังไม่เห็นที่สามครับ
ไม่ทราบว่าจะเป็นชุมพลหรือเป็นบุญลือครับนี่แหละครับมาไกลจากอำนาจเจริญนะครับพอดูสิครับยังไม่มาเลยนะครับเนี่ย
ยังไม่มาครับ ที่สามยังไม่มาครับจะมาหรือเปล่าครับมาแล้วจะเป็นชุมพลหรือว่าบุญลือครับ หมายเลขหกครับแม่ชุมพลรอดริง หมายเลขห้าบุญลือพาลาก็ผ่านไปนะครับในรุ่น ยามาฮ่า JR วัน Make Race ช่วงนี้เราพักชมโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชม เอลฟ์ มิดเดย์เรซซิ่งกันต่อครับ